วันนี้เราก็จะมา เล่นด่าน chapter 3กันนะทุกคน ชัตตู้3เราเอาตัวนี้มาด้วย แมวปลาคาร์ฟ คงปลาคาร์ฟ ก็มัง แคทมาด้วย มาเล่นก่อนมาดูซิว่าจะได้ชนะไหม ตอนแรกที่ผมได้เป็นด่านที่แบบโอ้ ยากมาก ทุกคน มันแบบยากสุดๆเลยทุกคน ด่านนะ ถ้าผมเล่นตอนแรกๆมันยากแบบมากๆ แต่นานๆไปชนะทันที ผมมันจะเจอแน่ เดี๋ยว ขอผมสังเกตดีๆมันเดินมอกันว่ะ เดินมอกัน ซึ่งผมว่าถ้าผู้ติดตามครบประมาณเท่าไหร่ดีอะ1,000นะผมจะทำ Q&A ที่ตอนนั้นผมจะทำแน่นอน แต่ตอนนี้ผมกำลังสู้ ไอผีเสื้อเก็บตัวเก็บเงินสำหรับด่านบันบัน โอ้ โหไม่ชอบบันบันแล้วเนี่ย ขอใช้ speed กับเมชาบันบันด้วย โอ้โห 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 ไอ้ความบันบันเหล็กอะ โอเคใช้มังคัดนี่แหละ นี่แหละ กาลิกสองตัวเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหอ๋อตายอ่ะ โอ้ มีอะไรไหม โอเค ไม่มี โอเคทุกคน 3,000 นี่ทุกคน โอเค ข้าว โอเคทุกคน ผมต้องไปเปิดเพลง ไม่มีเพลงรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงยังไงอยู่ โอเค เดี๋ยวผมเปิดเพลงแป๊บ อย่างงี้สิถึงจะดี โอเคทุกคน มา สู้ด่านอะไรดี โอเคทุกคน มาเจอกันที่คลิปหน้า บ๊ายบาย